สวัสดีส่งงานชุด 12 นิ้ว งบ 25,000 นะครับ
มุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหาเจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ
เรียกได้ว่านี่คือศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ดีที่สุดและทันสมัยที่สุดในยุคนี้ครับผม
ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา
เครื่องเสียงรถยนต์นะครับทุกแนวทุกสเต็ป
ติด
เราเก็บทุกรายละเอียดนะครับผมเรื่องราวของความเร้าใจครับ
ผ่า ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย
เรียกได้ว่าเครื่องเสียงทุกแนวทุกสไตล์เราจะได้คุณที่รักได้อย่างแน่นอนครับ เน้นแบบเสียงดังฟังไพเราะนะครับแนว SPL SQL เนี่ยเราจัดได้อย่างแน่นอนนะครับอยากได้สไตล์ไหนขอให้บอกครับเดี๋ยวทางช่างแม็กจัดให้ครับผม ร้านของเราสังเกตง่ายๆนะครับอยู่เส้นอินโดจีนพิษณุโลกครับ แล้วก็ทางทีมงานแม็กออโต้เนี่ยยังรับติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ทั้งในและนอกสถานที่ทั่วไทยทุกจังหวัดเลยนะครับผม อยากสัมผัสความดังความแรงความเร้าใจสอบถามกันได้ครับ ติดตามผลงานได้ที่นะครับ Facebook เลยนะครับ Mac Auto ครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้